ยึดเดินแรงเดี๋ยวแกงหกค่ะคุณผู้ชมกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะมาวันนี้เรามาเจอกันที่เกมสาวถ้ำเติมแรกเหมือนเดิมรอบบ่ายนะคะคุณผู้ชมมาลุ้นกันเลยนะคะว่าสาวถ้ำวันนี้จะรอดหรือไม่รอดนะคะเมื่อวาน สามพัน คอมโบนอกไหลดีบวกสุดๆพันนิดนิดแล้วก็จากลากันไปเลยนะคะสำหรับทุน สามพัน เติมแรกค่ะคุณผู้ชมวันนี้เดินมาเบานะคะเดินเบาๆเดี๋ยวแกงหกคุณผู้ชมนะคะวันนี้ก็จ่ายกันที่ bet แปด bet แปดทุนแปดร้อยแปดสิบแปดนะคะคุณผู้ชมมาจวดกันเลยค่ะ มาจวดกันเลยค่ะคุณผู้ชม โอ้โหชกอกดีใจคุณผู้ชมเอ้ยนะคะเมื่อวานไปเล่นเกมในค่ายพีพีแตกมาค่ะคุณผู้ชมเกมในค่ายพีพีทุน สามพัน สี่พัน นะคะ bet สามสิบไม้สุดท้ายวัดใจจริงๆคุณผู้ชมสู้มานานมากซื้อไปหลายไม้มากก็กล่าวว่าเกมที่ไม่เคยเล่นก็เดี๋ยวจะวนเล่นให้ดูในค่ายแพ็กมาติกเพย์นะคะคุณผู้ชมนะสำหรับเพื่อนๆที่ขอเกมมาทั้งในกลุ่ม ในกลุ่มสีฟ้าในใต้คอมเมนต์ อีกเยอะแยะมากมายบราบราบรานะคะไม่ว่าจะเป็นคู่รักสาวถ้ำเกมอียิปต์เกม โอ้ เกือบทุกเกมในค่าย pg เอาจริงๆที่ เอฟ ซี ขอมาตอนนี้ก็เดี๋ยวพยายามเล่นให้ดูแล้วกันนะคะคุณผู้ชมนะคู่รักเพิ่งเล่นไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะถ้าจำไม่ผิดเอาวันนี้เดี๋ยวไล่ดูอีกรอบนะคะคุณผู้ชมสำหรับเกมที่ เอฟ ซี ขอกันเข้ามาจ้า คอนเทนต์เยอะแยะแต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก่อนหน้าหลังเลยตอนนี้บอกไม่ถูกเล่าไม่ถูกบอกไม่ออกตอนนี้ว้าวบ่ถูก เลขที่ออก แทบๆอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมนะกดเข้ากลุ่ม นะคะกลุ่มฟ้ากันนะคะคุณผู้ชมนะกดเข้ากลุ่มฟ้านะคะมันจะมีให้โหวตเกมนะคะคุณผู้ชมสำหรับ เอฟ ซี ที่ขอเกมกันเข้ามานะคะคุณผู้ชมมันจะมีให้โหวตเกมเดี๋ยวเปอร์เซ็นต์เกมสูงสุดนะคะคุณผู้ชมเข้ากลุ่มฟ้าดีกว่า นะคะเข้าเข้ากลุ่มฟ้าดีกว่านะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะมีให้โหวตเกมนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะมีให้โหวตเกมกันนะคะ ยังก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับกลุ่มฟ้านะจ๊ะเออ เหมือนเดิมค่ะตอนนี้เล่นอยู่ที่นาคาเกมเปียดเก้านะคะรอดไม่รอดเติมแรกขอแค่สองเติมพอ เบาได้เบา ยิ่งเติมหนักทุนสามพันก็ไล่ไปสิยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบไปเลย เล่นหัวร้อนไปเรื่อยแต่เมื่อวานคอมโบนอกไหลดีมากช่วงต้นเกมนะคะคุณผู้ชมถ้าใครดูคลิปจริงๆอุ้ยมาแล้วจ้ะสองนาทีเข้าฟรีเบ็ดแปดค่ะ รอดปะรอด สุรตุนสุรตานหรือเปล่าจ๊ะมา จะแตกเข้าไปหลายๆเบียร์นะทองปึงเบิดแล้ว จวดค่ะพี่น้องจวดค่ะพี่น้องไปเลยค่ะ นะคะคุณผู้ชมสำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มเข้ากลุ่มสีฟ้าดีกว่านะคะคุณผู้ชมนะ มันจะมีกิจกจกให้ร่วมสนุกกันเยอะมากมายนะคะคุณผู้ชมนะพรุ่งนี้วันอาทิตย์แล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับใครที่อยากให้น้ำปั่นยุทธให้ก็ดูด้านล่างได้เลยนะคะคุณผู้ชม สำหรับช่องทางการโอ้ ไม่กอดเบ็ดแปด อุ้ยเกินปุย เกินปุย เมื่อวันก่อนเข้าฟรีสามรอบเบ็ดห้าสิบจ่ายให้น้ำยี่สิบบาท หัวจะปวดกับสาวถ้ำจริงๆพี่เอ๋ย ดู ดูมันทำ เกลือชัดๆ โธ่คุณพระคุณเนน โธ่คุณพระคุณเนน โอ้ตายแล้ว ไว้แต่แล้ว เดี๋ยวรอดูนะคะคุณผู้ชมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ยังเล่น ที จี เอ แปดแปด อยู่นะน้ำไม่ได้เล่นกับสปอนนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมใครอยากเล่น ที จี เอ ก็บอกได้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวหาให้นะคะคุณผู้ชมบอกไว้เลยนะคะน้ำไม่ได้เล่นนานแล้วนะคะสำหรับช่องทางการพูดคุยของน้ำตอนนี้ อันเก่าอ่ะมันบินไปแล้วคุณผู้ชมนะคะผู้ติดตาม สองหมื่นสี่พัน นะคะตอนนี้ก็คือใช้ช่องทางพูดคุยใหม่นะคะคุณผู้ชม แหละปัจจุบันนี้แหละนะคะ ว้าวมากก็บ่ได้ สิเถือกอีกละ เถือกไปสองเดือนแล้วแม่ อุ้ยหน้าเขียวสวยมากคุณผู้ชม เสียดายว่ะ เสียดายเบ็ดต่ำไปนิด เบ็ดยี่สิบสามสิบสวยเลยดอกนี้นี่คะหน้าเขียวไหลจวดเลย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคนอุ้ยจ้า มาไหลหน้าเคหน้าแดง ได้หมดถ้าสดชื่น อีกรอบเบ็ดแปดขอแก้ตัวหน่อย มาหน่อย มาหน่อย อร่อยแน่ รอบที่สองไม้แรกล้างเกลือไปไม่เป็นไรนะคะให้ไปได้ แต่นับจากนาทีนี้ต่อไปต้องเข้านะลูก มันแม่นบ่เข้าเด้ออีหล่าอีเฒ่าของแม่ อีเฒ่าของแม่ มุนอุยปุย มุนอุยปุยหน้าแดงมา อุ้ยช่องแรกติดได้หน่อยก็ได้ ไม่ติดซะงั้น มุนอุยปุย เจโอ้เจสองลงมาลูก โอ้ไหลเจสองมีตัวไหลต่อนะเนี่ย คุณพระคุณเอน แต่เมื่อวานได้หน้าฟ้ารอบหนึ่งนะคะหน้าฟ้าบวกหน้าเจนะ แตกน่าจะเป็นจังหวะคูณสองคูณสามนะคะคุณผู้ชมได้แหละคอมโบดอกเดียวเงียบกริบทั้งเกมโอ้โห อยู่ยังไงให้ไหวแล้วเติมแรกสามพันสาวถ้าเมื่อวานไม่แตกนะคะวันก่อนแตกนะได้วันเว้นวันนะคะคุณผู้ชม เหมือนในกลุ่มนะคะคุณผู้ชมนะสาวท่ามาดีอยู่เด้เมื่อวาน ฉันละจึงมากแม่ เออมา ได้เวลาพิสูจน์ อีเท่า อีเท่าของแม่ อีเท่าของแม่ มาไหลค่ะจวด หน้าฟ้ามาดีโอ้ สับโดดไปเลยดอกนี้คุณผู้ชมไหลหน้าฟ้าก็จบแล้ว เคมา ไหลต่อหน้าเขียวค่ะ อีกที โอ้สับโดดอีกแล้วคุณผู้ชม มันเป็นอะไร เอา เอารอบที่สอง ให้โอกาส ขอโอกาสเนเดอเออบอลลงอีกเอาจวดเลยค่ะนาทีนี้จะลงไม่ลงจะเข้าไม่เข้านะให้มันรู้เรื่อง ให้มันรู้เรื่องค่ะไป พุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆ ไหลปะค่ะ เออขอเขียวหน่อยสิบก็ได้เอก็ดี เขียวมา มาหน่อยอร่อยเน่ ไหลมาค่ะจวด อีกทีได้ปะล่ะ ซื้อไปห้าร้อยอ่ะ ไอ้สบงก็ส่งพลังอีกแล้วเนี่ย ตีหมุน เต็มคาราเบล เขียวมา เต็มคาราเบล เออเต็มคาราเบล อุ้ยเจสองสามคุณผู้ชม เจแถวสองแถวสามค่ะคุณผู้ชม มาให้หน่อยก็ได้ นะคะนิดนึงก็ยังดี อะโถเอ้ย อย่าลืมนะคะวันพรุ่งนี้ก็อย่างที่บอกไม่การันตีในการแตกนะคะกับการปั่นยุทธ เอฟ ซี นะคะคุณผู้ชมได้ก็คือกำไรที่เพื่อนๆได้ไปนั่นเองนะคะ โอ้ยจบอย่างนี้ ได้มาสามร้อย โอเคยังดีนะคะ comeback กับทุนมาก็ยังดีบวกมาสามร้อยนะคะสำหรับ bet สิบไม้นี้นะคะเพื่อนๆไปค่ะ bet ยี่ นะอัดอีกที อีกที ว่าจะเพิ่ม bet ซื้อต่อนะคะคุณผู้ชม ดูดูละ เนี่ย เด็ด โอ้คนหัวลุกอยู่ดีก็คนหัวลุกค่ะคุณผู้ชม คนคิงลุกเสยว่ะ อยู่ดีคนคิงลุกเสยว่ะคุณผู้ชม โยเจมาเกียวสอง เกียวสองเจมาสิบมา อุ้ย อุ้ย อุ้ เจมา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  โหเอ้ย เขียวสอง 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 โอ้เขียวจริง มาเป็นสิบซะอย่างนั้นนะคะ มาเป็นสิบซะอย่างนั้นนะคะ เขียวเขียวบูดจบเขียวสองให้หน่อยก็ได้นะคะหน้าเมื่อกี้ โอ้คูณยี่สิบสี่แล้วคุณผู้ชม เออเขียวมาจนได้เขียวมาจนได้เพิ่มไปเล่นต่อ ไปกันต่อ ไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมไปกันต่อ มา สู่เขาบ้านเฮามันแรงสู่ สู่ไปเลย บวกมาอยู่พันกว่านิดๆพันนิดๆนะคะคุณผู้ชม โอ้ my god ไปวัดใจ อย่าทิมแขวเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าทิมแขวเด้อ อย่าเหลือแต่ชื่อนะคะ เป็นสามสิบเลยนะ มาอีก เออสวยมากคุณผู้ชมไหลสิบมาสิบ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  สิบแถวสาม เอาละสามหมุนสุดท้าย เมื่อกี้คุณยี่สิบสี่สองรอบเบ็ดสิบนะคะคุณผู้ชม เลิกลักไปหมดเลยตอนนี้ อีกสองหมุนทันไหมเอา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  เอา สองหมุนทันไหม คืนทุนนะคะคุณผู้ชมแต่ยังไม่บวกดิ หน้าแดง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  สุดติ่งกระดิ่งเธอจ๋า บวกร้อยสามสิบห้า ไอ้ยะ ไอ้ยะใช่ใช่ ไม่อยากจะไปต่อเลยค่ะคุณผู้ชมไปวัดใจ แตกคือเลิกบดแตกกระจบเจ้าแปดร้อยแปดสิบแปดโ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 ด สองจิตสองใจเพิ่มเบ็ดเล่นต่อไป สองร้อยห้าสิบกับสิบเบิร์ดเร็วกว่านี้ดอก เอาเพื่อเขา วัดเลยแล้วกันเบ็ดห้าสิบนะคะ สามตัวมาทำไมไม่เอา สามตัวมาทำไมไม่เอา ขอสี่ตัว สี่ตัวมา สี่ตัววิ่งเลย สี่ตัววิ่งเลยเป็นห้าสิบ จวดค่ะมาค่ะไหลต่อ บ่ลงจำ ไม่ลงจำ อย่ากินส้มไข่ปลาใส่อย่ากินส้มไข่ปลาแบบทอดใส่ไข่นะคุณผู้ชมเคยกินกันไหม ส้มไข่ปลาทอดใส่ไข่นะคะแซ่บเวอร์ไม่ได้กินโดนแล้วหิวแห้ง น้ำลายแตกน้ำลายแตกน้ำลายสอไปเลย โอ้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 เมื่อกี้เป็นวายนะคะว่าแมน scatter เด้อ มา ต่อค่ะคิวไหลเอออุ้ย หน้าท้องหน้าท้องแถวสามหน้าท้องแถวสามหน้าท้อง เออหน้าท้องติดแล้วค่ะคุณผู้ชมไหลต่อหน้าฟ้าด้วยเนี่ย นี่มาค่ะเจ็ดร้อยเลยดอกนี้ อู้ ไม่กอด ไหลนอกเฉย หนี หนีสิครับรออะไร หนี หนีเลย รู้เรื่อง เอ้ยใครจะอยู่ก็อยู่เถอะเบ็ดห้าสิบแตกนอกมาหกห้าพันสี่นะคะคุณผู้ชมว้ายบ่อยู่แล้วจ้า นะคะสำหรับเติมแรกบวกห้าพันนิดๆนะคะคุณผู้ชมทุนแปดร้อยแปดสิบแปดนะคะ ไม่เหลือแต่แค่วนะคะก็ยังไปต่อได้อยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> อ่าไปต่อได้อยู่นะคะเติมแรกนี้ก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวมันดูดคืนนะคะถ้าไปต่อน่าจะ เบิร์ดดักอีหลีแดๆเลยนะคะสำหรับเบ็ดห้าสิบแตกนอกคูณแปด ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบห้าจบเจ้าบ่เล่าหรือจ้ะพี่น้องจ๋านะคะสำหรับเกมต่อไปเจอกันที่ช่องสิบสองเอที่สามค่ะคุณผู้ชมเกมในค่ายแพ็กมาติกเพย์ค่ะคุณผู้ชม ห้าพัน กว่าไปแล้วจ้า